เปลี่ยนเมนูไข่ตุ๋นธรรมดาให้เป็นเมนูไข่ตุ๋นรสแซ่บกันค่ะ วันนี้ทำเป็นไข่ตุ๋นหมูเด้งต้มยำพร้อมวิธีทำไข่ตุ๋นลาวาให้ด้วยสูตรตวงไข่ตุ๋นง่ายๆทำขายได้จริง ใช้ไข่หนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็น้ำซุปสองแก้วค่ะ แต่แก้วหนึ่งเนี่ยผสมนมลงไปด้วยนะ ไข่ตวงใส่แก้วแบบนี้นะคะ เพื่อให้ดูง่ายๆ คือไข่หนึ่งส่วน แล้วก็น้ำซุปสองส่วนค่ะ แต่น้ำซุปอีกแก้วหนึ่งเนี่ยคือผสมนมด้วย แล้วก็ปรุงรสเลย
ตีไข่ให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็กรองนิดนึงนะคะ เพื่อความเนียนนุ่ม เสร็จแล้ววันนี้จะเอาหมูบดนะคะ มาใส่ถ้วยเจ็ดออนค่ะ เอาหมูไปนึ่งบนน้ำเดือดค่ะ เทไข่ลงไป ต้องเต็มมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำต้มยำกันอีก ซอสต้มยำน้ำข้นนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นนมข้นจืดค่ะ ผสมกับพริกเผา หมูสับ ถั่ว พริกป่น แล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาวน้ำปลา แล้วก็ผักชีใบยาวค่ะ เราสามารถผสมน้ำซุปลงไปได้ด้วยอ่ะ ตอนนี้ก็นึ่งไข่สุกแล้วนะคะ จะใส่น้ำซุปต้มยำนะคะ เราเทน้ำออกนิดนึงเพื่อความเข้มข้นของรสชาติน้ำซุปต้มยำค่ะ วันนี้จะใส่เป็นกุ้งแล้วก็หมึกนะคะ เพื่อทำเป็นแบบทะเลนะคะ ราดน้ำซุปต้มยำของเราลงไปค่ะ ปิดฝานึ่งต่ออีกสักครู่หนึ่งให้กุ้งสุกนะคะ ไม่เกินสองนาที แต่งด้วยมะนาว ผักชีแบบนี้ค่ะ เท่านี้เราก็ได้ไข่ตุ๋นที่น่ากินแล้ว และก็จะทำเป็นไข่ตุ๋นลาวานะคะ ใส่ไข่ลงไปไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ใส่ไข่แดงอีก นึ่งให้พอสุกก่อนนะคะ แล้วก็มาหยอดไข่แดงลงไปค่ะ ใส่หน้าทะเลต่างๆลงไป ใส่ซอสลงไปนะคะ ต่ออีกสักสองนาทีก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นไข่ตุ๋นลาวาเนี่ยต้องเอามาทานตอนร้อนๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่นานไปเดี๋ยวไข่แดงมันจะสุกก่อนได้